เจริญพรญาติโยม ผู้มีความสนใจ ใฝ่รู้ในเสียงธรรมนี้ อาตมาอยากจะพูด ถึงหัวข้อธรรมที่ว่าด้วยการสร้าง เหตุที่ดีอันใด ผลที่ดีย่อมจะบังเกิดขึ้น การที่คนเราเกิดมาแล้วใช้ชีวิต โดยปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยปราศจากการสร้างเหตุที่ดีให้เกิดขึ้น ผลที่จะตามมาก็ไม่มีอะไรจะบังเกิดให้เป็นสิ่งที่ชัดเจนเป็นแก่นสาร เป็นความดีที่หาประโยชน์ได้ อาตมาจึงมีหนทางที่จะมาพูด แนะนำ ถึงการสร้างเหตุที่ดี โดยมีปัจจัยจากการที่เรามีความตั้งใจในความเพียร 4 ประการ ในประการที่ 1 ก็คือ เราควรจะมีความเพียรและอดทนต่อบาปอกุศลความชั่วใดๆโดยไม่ไปกระทำในสิ่งนั้น ประการที่ 2 บาปและอกุศล ความชั่วใดๆที่เคยทำไปแล้วเราจะไม่กลับไปทำอีก ประการที่ 3 ความดี ใดๆ ที่เรายังไม่เคยกระทำก็ควรจะค้นหา มากระทำให้เกิดขึ้น และความดีที่เกิดขึ้นประการที่ 4 ความดีที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็ควรจะสร้าง และทำให้มากให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่เราได้สร้างเหตุที่ดี มันจะเป็นสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความสุขความสำเร็จ ไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ได้เราควรจะเริ่มต้นจากวันนี้ จริงๆแล้วทุกๆคนของเราเนี่ยมีชีวิตอยู่3วัน คือวันที่ผ่านมาแล้ววันนี้และวันพรุ่งนี้แต่ถ้าเราจะทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่มีความสุขเราควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ในวันนี้ดังคำกล่าวที่ว่าถ้าเราสร้างวันนี้ เป็นเหตุที่ดีแล้ว ผลจะเกิดขึ้นอย่างไรในอนาคต เราจึงไม่ต้องมีความกังวล อะไรใดๆทั้งสิ้น เราได้วางจิตวางใจวางการกระทำของเราอันเป็นเหตุ ที่ดีไว้แล้ว หวังว่าญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ได้ฟังเสียงธรรมนี้จะได้ประโยชน์ จากการ บอกกล่าวเล่าเรื่องของอาตมาเจริญพร